เริ่มกันที่โทนเนอร์นะ ใช้โทนเนอร์ Innisfree นะคะ วันนี้จะไม่ลงรองพื้นนะ ปรับหน้าก่อน คอนซีลเลอร์ของ Essence จ้า จิ๊กจะเอา shading นะคะ มาไล่ดั้งแล้วก็มาไล่ตรงกรามก่อน เพจนะคะ B2 ที่จิ๊กชอบใช้นะ เพราะว่าสีมันเสมอผิวกับจิ๊กดี วันนี้เรามาแต่งหน้าในลุคแบบสายฝอใช่ปะเตรียมตัวจะย้ายประเทศอะไรเงี้ย วันนี้ palette ตาก็จะใช้เป็น Estee Lauder นะคะ เป็น Bronze Goodness Medium 02 ตัวนี้ มันก็จะออกแบบโทนนูดๆเนาะ ก็จะใช้นี้นะคะ สีนี้ก่อน ต่อไปก็จะไล่เป็นสีนี้นะคะ เปลี่ยนแปลงเป็นใช้อันนี้ อันนี้จะเขียนให้ชิดขอบตามากที่สุด ว่าเขาใช้เทคนิคแบบไหนนะ แต่ว่าจิ๊กจะใช้แบบเนี้ย จะใช้แบบเนี้ย Inner Liner นะคะ ของน้องชาติ เป็นอันนี้นะคะ เป็น last two way นะ ก็จะเป็นทั้ง eyeliner แล้วก็เป็นกาวขนตา แล้วก็ขนตาใช้บอกต่อ Y006 จ้า ตัวนี้ ขนตามันจะไม่ฝ่อมากนะ แต่ว่าใช้เบอร์เนี้ย จะเอาสีนี้นะคะ ลากขึ้นไปอีกเนาะ อยากให้มันตาแบบโตๆแบบฝอๆ กรีดอายไลเนอร์ลากยาวขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเขียนคิ้วนะคะ ใช้เป็นของแบบซื้อจากตลาดนัดอะแท่งละ20 บาท เส้น rounder ตัวนี้ดูก่อน อันนี้เพิ่งซื้อมาวันนี้เลยก็ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า เพราะว่ามันลองไม่ได้เนาะ นูดนูดสายฝอมันก็จะออกแบบนูดนูดหน่อย สีพอดีกับผิวเลยอะ อันนี้เป็น Maybelline นะคะ เบอร์ 07 สีแบบมองไม่เห็นเลยอะ พอดีกับปากมากเลย นะคะ ของ mix ดูนะ เกินมาหน่อยก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าสายฝอมันจะแบบปากแบบ อุยอุยหน่อยอะไรเงี้ย เออ มาละ
แก้มเดี๋ยวปัดแก้มก็ใช้เป็นตัวนี้นะคะ ตัวเดิม เล็งประเทศไหนไว้บ้างปะ จริงๆนี่ก็อยากไปนะ เพราะว่ายังติด เขาเรียกว่าอะไรอะ เลี้ยงหลานอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็จริงๆแล้วส่วนใหญ่ที่เราจะไปเป็นแบบ ประเทศ พักพิงอาศัยใหม่เหมือนแบบเขาต้อง ถ้าเราไม่มีแฟนใช่ปะไม่มีสามี ไม่ได้วีซ่าในการสมรสก็ต้องเป็นคนที่มี skill หน่อยหรือเป็นแรงงานแล้วไปอยู่นาน อะไรอย่างเงี้ยเท่าที่อ่านมาในกลุ่มนะแล้วก็อย่างสหรัฐอเมริกาอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็ หลังๆมันก็เริ่มยากขึ้นนะแต่ว่าณตอนนี้พอเปลี่ยนประธานาธิบดีมันอาจจะง่ายมันนิดนึงก็ได้แต่ว่าด้วยสถานการณ์ช่วงนี้ใช่ไหม มันก็ยากหน่อยกัน ที่สถานทูตจะพิจารณาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนใหญ่ก็ ลอตเต้ของอเมริกาก็มีคนได้เยอะอยู่นะมันไม่ได้เยอะอะมันก็มีคนไทยที่ได้อยู่นะ ต้องไปลองไปอ่านเงื่อนไขดูค่ะจริงก็ยังไม่เคยสมัครเหมือนกันแล้วก็มีเพื่อนแบบแนะนำให้เล่น tinder อยู่เด้อ นี่เป็นไงอ๋อสายฝอเห็นเป็นรูปเป็นร่างหรือยังคะทุกคน ก็จะได้รูปประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจิ๊กไปเปลี่ยนเสื้อแป๊บนึงค่ะ
ก็เป็นยังไงกันบ้างคะกับการแต่งหน้าลุคสายฝอเต็มตัวไปย้ายประเทศเนาะ
สู้กลับมาใหม่อะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วอายุก็ขนาดนี้แล้วอะไรเงี้ยนะ ยังไงก็ถ้าขอให้ทุกคนกด Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันค่ะยังไงก็วันนี้ก็ฝากลุคสายฝอนะคะ